ขับแซงไปแล้วก็เบรกแล้วก็ให้เราตามหลังไปชน เราเอาไปอยู่ไม่ชนเดี๋ยวก็เรียกเอาเงินหมด ไม่ต้องถึงตำรวจคือจะเอาเท่านั้นเท่านี้แล้วแต่เขาจะเรียกเรากลัวเขาเลยจะไม่อยากมีเรื่องมีราวก็ให้เขาไป ตามที่เขาเรียก ถ้าเจอเคสอย่างนี้เนี่ยต้องรีบแจ้งเหตุเข้ามาทางร้อยเวรเขาจะไปดูเอง ก็จะพิจารณาว่าใครผิดใครถูก
ผมบิดเงิน500มันบิดปุ๊บแล้วมันกระโดดหนีออกไปเลย
นี่ทบเราให้ตำรวจไปกวดขันแถวนั้นดู แต่อาจจะมีตำรวจดูเผื่อ
มันอยู่หน้าไฟแดงผมติดไฟแดงอยู่ตอนแรกผมติดไฟแดงอยู่เขาก็อยู่ข้างหน้า แต่พอเขาขับช้าประมาณ30-40นี่แหละ
แสดงว่าพวกนี้หากินอยู่แถวถนนสายจากสุรินทร์พระคอยดูนะจะมีอีกนะ
ครับ แล้วมันมี อีกคันหนึ่งมาเบียดมันจะทำท่าจะแซงอ่ะ
ครับ เดี๋ยวมอบทบดำเนินการเลยนะเรื่องนี้
ครับ
ครับไอ้กรณีแก๊งนี้นะครับไอ้รถจะมีสองคันเป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับ
คันหนึ่งก็จะมาเบียดทางซ้ายเราคล้ายๆเวลาถนนสี่เลนเนี่ย คันหนึ่งก็จะมาเบียดทางซ้ายเราจะ